คีหาคีไออันนี้คี ไปละ กูจะไม่ได้เล่น Falcon อีกแล้วเหรอตรงนี้เนี่ย เอาไหมวะกูขึ้น
หายไปเลยอะ
plat 2แล้วมึง nerf กูเลยเหรอ
เขาบอกไม่ได้ตัวอื่นซะ หมดเวลาของแกละ
เอี้ย
ステーゴ発進。ステーゴ前線の陣地防衛に当たる。
อย่าทำงี้คนกด Falcon แบบสม่ำเสมอได้ยังไง พอยอะไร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 
ที่ด้วยดันลืม
พอย พอยซี
โดนฟอลคอนไล่หาตัวได้หาไปรุ่น
อยู่ไหนวะ เล็งไม่ถึงอ่ะ เฮ้ย โอ้มึงมีสกายเรเดอร์ด้วย
โดนสกายไรเดอร์โหตามติดตู้ ฟอลคอนตายก่อนกูอีกเหรอ โอ้ฟอลคอนมาไว้กับกูอีกเลย
ใช่เหรอ
ตายก่อนกูอีกละ เกิดไว้สุดเลยนะ
ดี
ファルコン、戦域の制空権を確保しておきますね。
อ๋อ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  อ้า อ้า ตัวตีใกล้ละแก อ้าอ้าเออ
制空権の確保に向かいます。
ไม่มีใครตามกูเลย เพื่อนนักยืนกูหาย
ステーゴ
อืม
前線の陣地防衛に当たる。
戦線の意志はこのトライセラに任せな。
แม่โง่โง่โง่ กูจะมาถ่ายกูโดนดิ
เอออลิ สเนี่ยเหมือนจะเอาพอยนะ ออกมาอลิสจะมาเอากูแหละ
โอเค โอเคไม่เอาไฟเอามึง
ไอเพนเทอร์ เหมือนจะเอาพอย โอ้หลายตัวใกล้ตายมาก
ใช่ skill กูมัน
ๆตาย
หลายเป้า
制空権の確保に向かいます。
โคโน่ตายโคโน่ตายโคโน่ตาย
โนตาย เทียนหลอยพอยเหรอ ตาย
เอาคนเรื่องเอาคนเรื่อง
เอาอลิเนต เอามาคนล่วงเอาคนล่วง
เอาคนเรื่องไป
เอาตาย
มาดิ
เอาอลิเนตต่อโอ้ย
ไป
ตายไกเลต
อย่าประหาร หัวสุนัข
相手が俺とは、お前も運が悪かったな。
โอ้ โดนลุมเว้ยโดนลุม ยังไม่ลงจอดยังไม่ลงจอด
敵の撃墜を確認。
อะไรวะนะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรของพี่เฮลิเคนเขาเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ดีครับพี่อะไรกับผมนะครับพี่เดี๋ยวครับพี่แม่
เธอจะเอาไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ พอยนี้ไม่ใช่ของนายพอยนี้ไม่ใช่ของนาย พอยนี้ไม่ใช่ของพวกนายเลย ตายโดนกู แพนเตอร์แพนเตอร์ หลบก็โดนเพื่อนกูอลิเน็ต อ๋อไม่อลิเน็ต
มันไม่เรื่องมันไม่เรื่อง
味方が暗号鍵の入手に成功しました。援護に向かいます。
ตาย
ตายอลิเน็ต
ลิเต็ดเรื่องเรื่องเรื่อง
ล่วงคอแตก เดี๋ยวละ
การเรเดอร์มันจะมาเอากู รอก่อนรอก่อน skill หนึ่งกูยังไม่มาเดี๋ยวมึงเล่นล่วงแน่รอแป๊บ
สนับสนุนสนับสนุน
มาดิล่วงล่วงล่วง
สวย
ตายตายตายควายโง่ไง
โอ้โอ้อลิเน็ตจิ๋วอลิเน็ตอ้าอ้าอ้า อ้า อ้าอ้าอ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงไม่ให้กูทำอะไรเลย
ลิเน็ต
敵の後方をかき乱す。
ดิ
สองคนตาย
สวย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  โอ้ fuck
ทุกคนแบบว่ารักกูมากอะ หันมายิงแต่กู
ซีไฟเอ กูมาช่วยแล้ว
アシスト成果を確認。
スカイレイダー、制空権の確保に向かいます。
โอ้ย
เดี๋ยวเขาแค้นกูจัดเลยเขาไล่กูไม่หยุดเลยปืน
อลินเนี่ยหมดโกรธใส่กู ลงมาละ
ถ้าฆ่ากูเสร็จนี้
て
ฆ่ากูเสร็จยืนมองศพกูด้วยโหดมาก
前線の陣地防衛に当たる。
ใครอะใครได้
敵の後方をかき乱す。
แพนเทอร์แพนเทอร์จะตายแพนเทอร์ ตายตายตายสกายเลตเจ็บมากสกายเลตเจ็บมาก
กูดัก
เออ
เลยมาบินเอากูบ้าเปล่าวะ
トライセラ、支援を頼む。すまないね。
สองคนจะตาย
トライセラ、
ป้องกันพอยต์
支援を頼む。すまないね。
ตาย โอ้ย
スカイレイダー、制空権の確保に向かいます。
トライセラ、
โอ้
支援を頼む。すまないね。
โอ้เยอะเว้ยเยอะเว้ย เออสวยสวยสวย
ว้าว
ยาฮูยาฮู
ก็มาดิวะ